อาจารย์ครับขออนุญาตถามความรู้สึกเมื่อวานนี้หลังจากที่เราได้นายกรัฐมนตรีชื่อว่าเศรษฐาทวีสินอย่างเป็นทางการด้วยคะแนนแบบแลนสไลด์ในรัฐสภาอาจารย์รู้สึกไงฮะ
ก็จริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะถึงเช้าวันนั้นน่ะนะ
ครับ
ก็ก่อนหน้าที่จะโหวตกันเนี่ยก็คาดว่าไม่น่าจะผ่านนะ
แล้วมาไปพลิกตอนไหน
แต่ว่าพอ มันเริ่มพลิกตั้งแต่เสียงสวมันแปลงๆอ่ะ
<laughs> เพราะอะไรครับอาจารย์
คนที่เคยค้านหนักแน่นก็เปลี่ยนใช่ไหม
อา
ก็เลยติดตามเบื้องลึกเบื้องหลัง ก็ได้ข่าวว่า มันเป็นเพราะว่า คุณน้องหักเหลี่ยมคุณพี่
อ๋อพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเหรอฮะ
ครับครับ
อา มันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันก็เลยทำให้
อา
ก็มันไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ท่านประยุทธ์ท่านก็คงคิดว่า เนี่ย ที่ท่านแพ้ยับเนี่ยเป็นเพราะคุณพี่นี่แหละที่แยกพรรคกันเนี่ย
อ๋อ อ้าวเขาตกลงเขาไม่ได้รักกันเหรอครับเป็นพี่น้องกันตลอดไปสาม
นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย อะไรนะ
ปเขาไม่ได้รักกันเหรอครับอาจารย์เขาเป็นพี่น้องกันตลอดไปนะ
ก็ยังรักกันอยู่นะครับแต่ว่า มันเสียฟอร์ม ในกลุ่มไม่ได้อะ
อืม
คือพูดกันตรงๆว่า
อืมๆๆ
คุณน้องอาจจะคิดว่า คือคิดเอาเลยแหละ ว่าที่แพ้เพราะพี่ ไม่ยอมผมเนี่ย
ครับอืมๆๆก็เลย
เพราะนั้นเมื่อผมไม่ได้พี่ก็ไม่ได้ด้วย
ก็เลย อ๋อก็เลยขวางไม่ให้พลเอกประวิตรเป็นนายกอย่างงี้เหรอครับอาจารย์
ก็ปล่อยไงฮะก็เลยปล่อยเพราะว่ามันชัดเจนตรงที่ว่า เอ๊ะทำไมสายทหารที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะท่านอดีตปลัดกลาโหมนามสกุลจันทร์โอชาเนี่ย โหวตทาง
โหวตให้คุณเศรษฐา
เห็นด้วย
เออ
ครับ
เอองั้นตรงนี้เนี่ยชาวบ้านก็ตั้งคำถามเหมือนกันครับอาจารย์ว่าเอ๊ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นคนยึดอำนาจมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วเมื่อวานนี้ไฉนเลยทำไมทั้งรวมไทยสร้างชาติสวสายพลเอกประยุทธ์ไปคืนให้กับพรรคเพื่อไทยง่ายๆซะอย่างนั้นนะครับอาจารย์
ก็ใน คือ ในไหนต้านไม่อยู่แล้วนะ
อ๋อ <chuckles>
นั่นอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งคือต้านไปเพื่อใครอ่ะ
เออ
เพื่อคนที่เคย
ครับ
หักหลังเรา
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่า
อืม
ท่านเองก็คงคิดว่า ถึงนั่นไปอ่ะนะ
ครับ
ก็ยากที่จะเอาชนะฝ่าย เพื่อไทยได้
อืม
เพราะมันเป็นอันดับ3กับ4นู่น
ครับ อืมๆๆหรือมันเกี่ยวกับ
ซึ่ง มันไปแล้ว มันเสียงของ ภายนอกเนี่ยมันมองว่า มันหวงอำนาจจนเกินไปอ่ะ
ครับ อืม อาจารย์ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของโควตารัฐมนตรีพลังงานไหมครับว่ามีคนในรวมไทยสร้างชาติอยากจะได้เก้าอี้พลังงานก็เลยเอาล่ะให้คุณเศรษฐาเป็นนายกแต่ขอพลังงานอันนี้มีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับ
ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยนะ
อืม
พอดูแล้วกระทรวงพลังงานไม่น่าจะปล่อยให้ รวมใจไทย รวมไทยสร้างชาติง่ายๆนะ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือท่านสุริยะนั้นท่านมองเล็งมาตั้งแต่สมัยประยุทธ์แล้ว
อืม อาครับ
แต่ไม่ได้วันนี้ก็น่าจะได้สักทีเพราะคุณแหมเห็นไหมคุณ สุริยะลงทุนใส่แว่นดำอยู่หลายวัน
<laughs> เกี่ยวอะไรกับโควตารัฐมนตรีอาจารย์ใส่แว่นดำอะ
มันเกี่ยวกับบุคลิก
อ๋อ <laughs>
อาจจะเปลี่ยนบุคลิกคนอาจจะบอกว่าแหมถ้าเผื่อว่าใส่แว่นดำเนี่ยบุคลิกเปลี่ยนไปเนี่ย
ครับ
อาจจะได้สิ่งที่ปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อแต่ข่าวที่ออกมาเนี่ย
เพราะตอนนี้หลังจากมีข่าวว่า
อา
มันยังอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะ
ครับ
ก็เห็นท่านถอดแล้วเนี่ย
<laughs> ข่าวคุณสุริยะนี่ไปอยู่คมนาคมแทนแล้วอาจารย์ตอนเนี้ย
นั่นสิแต่ข่าวมันไปอย่างนั้นแล้วเพราะนั้นท่านถอดแว่นละ
อ๋อครับแล้ว ถ้าอย่างงี้ดีกว่าครับอาจารย์คือ คนก็เลยตั้งคำถามแล้วครับตั้งแต่ยังไม่ทันได้เห็นหน้าตาครม.เศรษฐา1นะครับแต่ว่าพอโพลออกมาว่าหรือโผออกมาว่า พลังงานเนี่ยเป็นของรวมไทยสร้างชาติแล้วอาจจะเป็นคุณสุพัฒนพงษ์เหมือนเดิมหรือเป็นคุณพีรพันธ์เนี่ยนะครับ คนก็ถามแล้วว่าแล้วนโยบายของเพื่อไทยที่จะบอกลดนั่นลดนี่ทันทีเนี่ยมันจะเป็นไปได้เหรอครับมันอยู่ในมือของพรรคอื่นนะครับ
ก็นี่ก็คนก็เลยจับตามดูเพราะว่าอันนี้ก็เพื่อไทยเองก็ พูดกันตรงว่าวางเดิมพันหมดตักเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าไอ้เรื่องค่าครองชีพมันจะต้อง ของคนก็ต้องดีขึ้นเช่นลดค่าน้ำมันอะไรต่างๆตรงนี้นะ
อืม
มันจะทำได้ไม่ได้ ท่านไปรับท่านไปประกาศแล้วว่าต้องทำให้ได้
ครับ
แล้วจะรู้สึกว่าที่ประกาศไว้คือทำในเบื้องต้นเลยแหละ
อืม
เพราะนั้นอย่างถ้าเพื่อไทยเข้ามาวันนี้นะพรุ่งเกิดมาลืน
ทันที ครับ
2-3 วันนี้ตั้งคณะรัฐมนตรีเสร็จเนี่ย ประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกเนี่ยผมว่าคนมองเลย
ครับ
ว่าไอ้ มันจะมีอะไรไหมในแง่ของที่ประกาศไว้อะนะ
อืมอืมๆๆ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของ น้องหักพี่กันเนี่ยนะครับประเด็นที่ รวมไทยสร้างชาติหรือว่าฝั่งของพลเอกประยุทธ์มาแรงแซงทางโค้งเนี่ยมันยังมีประเด็นอื่นไหมครับอาจารย์
ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าจริงๆคือจริง ในแง่ของคุณท่านประยุทธ์ท่านมีแค่4ใช่ไหม
ครับ
ท่านมีแค่4ตำแหน่งใช่ไหมรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
เท่ากันครับอาจารย์ รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเท่ากัน4ทั้งคู่ครับ
ที่ผมสงสัยก็คืออยากดูอีกอันก็คือรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
อาจะเป็นของใครอย่างงี้เหรอครับอาจารย์
จะเป็นของใครระหว่างสองพรรคนี้ เพราะตอนนี้มันมีข่าวพัชรวาทคนหนึ่งใช่ไหม
โอ้แต่ว่า อา ครับ
มีข่าวพัชรวาทซึ่งอันนี้ผมมองดูแล้วมันเป็นเรื่องของ ตำนานเลยนะ ก็คือ ปกติเนี่ยทหารนะเขาไม่ยอมให้ตำรวจขึ้นมาเป็น หัวหน้าก็หรอก
อาๆครับ ครับ
นะในอดีตนะยอมส่วนใหญ่เนี่ย มักจะเอาอะไรเขาเรียกอะไร ถ้าไม่ได้จากทหารโดยตรงอะนะ
ครับ
ก็จะเอาจากคนที่ลอยตัวตัวอย่างอย่างเช่นคุณชวนก็เคยเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
อ๋อ
นะ คุณชวนก็เคยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคุณอะไรนะคุณยิ่งลักษณ์ก็เคยเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ อาครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้ ว่า
อืม
โทษมันเป็นไปได้ยากที่จะเป็นคุณพัชรวาท
ครับ แต่กระแส
ตอนนี้ก็เลยมีข่าวดูแล้วน่าหัวเราะแต่ว่าไม่แน่นะสุทินคลังแสงไง
เออกำลังจะถามอาจารย์เลยครับนามสกุลแกเข้าด้วยนะอาจารย์ครับ
นามคุณแกเข้าแล้วก็ดูว่าอันนี้เขาบอกว่าเขาอาจจะบอกให้เพื่อไทยดูเอง
<laughs> อ๋อ
ทหารก็ขอนะผมหมายความว่าอย่างนั้น
อุ๊ยอาจารย์แต่อย่างงี้ครับอาจารย์ครับ
จริงแล้ว นายก โทษรัฐมนตรีกลาโหมนี่อำนาจไม่มากนะคุณ
ครับ
รัฐมนตรีกลาโหมนี่เป็นประธานที่ประชุมสภากลาโหมนะ แต่ตานี่จะไม่สบตากับประธาน
อา ครับ
กับพวกผู้บัญชาการทั้งหลาย
อา
มันก็เท่าที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า มติของ พวกผู้นำทัพเนี่ยมักจะเป็นเรื่องที่ เรียกว่าเป็น ทิศทางของกลาโหมอ่ะ
ครับ
ตัวรัฐมนตรีว่าการ
อืมๆ
รู้สึกก็มีหน้าที่คอยอะไรนะ คอยเซ็นผ่านน่ะ
อืม แต่โอ้โฮอาจารย์ครับแต่ว่า
มัน
เพื่อไทยกับเอ๊ยไม่ใช่ขออภัยครับแต่ว่าพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขามีที่มาจากลุงก็คือมาจากสายทหารเนี่ยเขาจะยอมให้เพื่อไทยโดยคุณสุทินคลังแสงเนี่ยมานั่งเก้าอี้กลาโหมเลยเหรอครับอาจารย์
เขาไม่ใช่เขายอมนะคุณ
ครับ
เขาดูเขามันเหมือนกับบอกว่าใครจะมาให้เขาสั่ง
อืมครับ
นะ หมายถึงอย่างนั้นว่าเขาก็ต้องดูคนที่คล้ายๆว่าเขามั่นใจว่าเขาคอนโทรลได้ดิ
อ๋อ ครับ อืมๆๆๆณตอนนี้เนี่ยเลยกลายเป็นว่า
ยังจำได้ไหมสมัยคุณยิ่งลักษณ์นี่เขาแรกสุดเนี่ย เป็นทหารกลุ่มของคุณทักษิณเก่าใช่ไหม
ครับ ครับ
ตอนหลังถูกยิ่งลักษณ์ผ่านได้ออกไปเลย
อืม
เปลี่ยนเป็นยิ่งลักษณ์เลย
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับถ้าอย่างนั้นแปลว่าถ้าจากโผครมที่ออกมาตามหน้าสื่อเนี่ยอาจารย์คิดว่าคุณพัชรวาทวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นน้องชายของพลเอกประวิตรเนี่ยมาแน่ไหมครับอาจารย์
มันกลาโหมคงไม่ได้ในความรู้สึกผม
แต่มากระทรวงอื่นใช่ไหมครับ
แต่อาจจะเป็น รองนายกคุมตำรวจอ่ะ
อาตามโผก็ว่าอย่างนั้นครับอาจารย์
ครับ
แล้วโอ้โฮแล้วอย่างงี้แปลว่าพลเอกประวิตรนี่แกจะถอยฉากไปอยู่ข้างหลังแล้วเหรอครับนี่ก็เมื่อวานก็ไม่ลงมติวันนี้ก็ไม่มาประชุมครมเกิดอะไรขึ้นกับพลเอกประวิตรครับ
ก็คงรู้ว่าโอกาสยากแล้วเพราะถ้าเกิด รัฐมนตรีก็เกิดรัฐบาลชุดนี้ อยู่ไปอีกแค่ อะไรนะ9 เดือนเนี่ยนะ
ครับ
แกก็มั่นใจได้แล้วว่าไม่มีโอกาสอีกแล้ว
อืมเพราะว่าสวก็จะหมดอำนาจในการโหวตนายกใช่ไหมครับ
ใช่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 
อ๋อแต่ณตอนนี้อะอาจารย์ครับยังมีคนวิเคราะห์ว่าตำแหน่งเก้าอี้นายกเนี่ย ยังมีโอกาสจะไหลไปถึงพลเอกประวิตรอยู่เลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้รอบนี้เนี่ยก็ไม่มีรอบไหนแล้วครับอาจารย์
แต่ก็มันก็ไม่มีแล้วไง ตอนนี้ใครคิดอย่างนั้นเนี่ย ก็ขอยืมคำพูดลุงอิงหน่อยเพ้อเจ้อ
ครับ <laughs> แปลว่าพลเอกประวิตรไม่ได้เป็นนายกแล้วนะ
มีสิทธิ์คิดแต่มันเพ้อเจ้อ
<laughs> ไปไม่ถึงพลเอกประวิตรแน่นอนใช่ไหมครับตอนนี้
ไปไม่ถึงแน่นอน
อ๋อ งั้น
พอถ้าขึ้นมารัฐบาลแล้วยังไงก็ถูลูกถูกังอ่ะคุณ
ต้องไปให้ได้ใช่ไหมครับ
นะ แล้วพอขึ้นมาเป็นนายกแล้วเนี่ยวันนี้แหมอำนาจเพิ่มขึ้นเยอะโอ้อยู่ดีๆก็มีคนตั้งเท่าไหร่
อืม
คนตั้ง12 คนใช่ไหมที่มาขอเป็นอะไรให้เนี่ยโอ้
ครับ อ๋อพรรคประชาธิปัตย์เหรอครับ16คนครับอาจารย์
นับวันยิ่งเข้มแข็งขึ้นน่ะ
อ๋อ
มี ไม่ค่อยได้เคยเห็นรัฐบาลชุดไหนมีสำรองนะเว้ย
<laughs> อ้าวคุณจุรินทร์กับคุณชัยชนะวันนี้ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าไม่ได้เป็นอะไรครับ
คุณก็ปฏิเสธเลยคนบอกว่าพรรคเขาเนี่ยคล้ายๆกำลัง จะกลายเป็นพรรคต่ำ10แล้ว ความจริงในพฤติกรรมเนี่ยมันเหลือ3
โอ้ โอ้ <laughs> อาจารย์3เลยเหรอครับอาจารย์
ก็ประมาณนั้นนะครับ
อืม งั้น งั้นแปลว่าก่อนหน้านี้อาจารย์เคยฟันธงไว้ว่าลุงป้อมจะเป็นนายกนี่อาจารย์ก็ต้องยอมรับความหน้าแตกไหมครับอาจารย์ครับด้วยความเคารพครับอาจารย์
โอ้โหคุณเอ้ยผมทายาแทบแย่ แสบไปทั้งหน้าเลย
<laughs> <laughs> สถานการณ์มันเปลี่ยนไวนะครับ
ไม่แต่ในท่ามกลาง ก็เห็น คนที่ วิเคราะห์คนอื่นก็แตกพอๆกับผมเหมือนกัน
ครับ ใช่ๆๆ
คือการเมืองวันนี้ มัน ขอโทษนะครับ
ครับ
การเมืองวันนี้หมอดูก็ดูไม่ได้
อา
บางทีมันเปลี่ยนแค่ นัดแค่อะไรแค่ชั่วโมงเดียวมันเปลี่ยนอ่ะ
ครับ อืมๆๆๆ ถ้าอย่างงั้นเมื่อกี้ไหนๆอาจารย์พูดถึงประชาธิปัตย์มาแล้วเนี่ย คราวที่แล้วผมจำได้ว่าผมคุยกับอาจารย์เรื่องว่าประชาธิปัตย์นี่เขายังเลือกหัวหน้าพรรคไม่ได้ และอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องเลือก ยุบไปเลยจบๆไปเลยไม่ต้องมีแล้วใช่ไหมฮะณตอนนี้สถานการณ์ดูเหมือนจะแย่กว่าตอนนั้นอีกหรือเปล่าฮะอาจารย์ครับ
ครับ คือสถานการณ์ตอนนี้ผมว่า
อืม
คนที่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นี่ ใครกล้าเดินเข้าพรรค
<chuckles> ทำไมครับ
อายแม่พระธรณีมวยผมบีบมวยผมเด็ก
อ๋อที่อยู่ข้างหน้าพรรคนะครับ อา
เพราะว่าไอ้ก็เดินผ่านก็ยกมือไหว้กันน่ะ
แล้ว ครับ
แล้วไปทำอะไรให้งามหน้ามันน่ะ มันไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้นะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ
อืม ครับ
แล้วมันยืนยันข่าวลือทั้งหมดอ่ะ
อืม
ตอนนั้นที่ว่าไปไหว้เจ้าอะไรแถวฮ่องกง มันก็คงไปเจรจามา
แก้บนนะ อาๆๆ ถ้า อย่างนั้นอาจารย์ถ้าให้อาจารย์มองอนาคตของเอา16สสของประชาธิปัตย์ก่อนวันนี้เขาออกมาปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่งูเห่าเพราะว่าเขาไม่ใช่ส่วนน้อยนะเขาส่วนมากนะ16คนเนี่ยแปลว่า16คนนี้เนี่ยอาจารย์มองไงฮะโดนขับแน่ๆจะไปอยู่พรรคไหนจะได้ร่วมรัฐบาลไหมฮะอาจารย์
ไม่ใช่ขับแน่ๆคือมันไม่รู้จะลงเอยยังไงอ่ะ แต่ไม่ว่าจะลงเอยยังไงมันขายหน้าชาวบ้าน
อ๋อ <chuckles> ครับ
เขาก็มีข้อแก้ตัวดีๆทั้งนั้นแหละ แต่มันฟังไม่ขึ้น
อืม ครับ แต่แม้แต่ว่าจะอยู่
นะคุณมีสิทธิ์ทำอะไรในทางการเมืองทุกอย่างแต่คนเชื่อตามที่คุณอธิบายหรือเปล่า วันนี้นี่คนก็เชื่อแล้วว่าจริงๆแล้วที่ว่าไม่เคยไปเจรจาอะไรกับเขาเนี่ยไปมา
เมื่อกี้คุณ ครับ อืม
แล้วคนเชื่อว่า คนที่ไปเนี่ยไปตกลงกับเขาไว้
ครับ
แต่ไม่กล้าบอกพรรค
อืม
ก็เลยบอกเพื่อน
เมื่อกี้ ครับ <chuckles> แต่ว่าวันนี้มีข่าวมาแล้วนะครับอาจารย์ครับว่า16สสของประชาธิปัตย์เนี่ย จะย้ายไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติครับอาจารย์คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ
ก็เป็นไปได้เพราะเขาก็ลงมติไล่เขาเองไง
อืม เพราะเขาเป็นเสียงส่วน
เพราะตอนนี้ผมว่า
พรรค
เขาเป็นเสียงส่วนมากของสสอยู่แล้วไง
อืม
แล้วการนี้การโหวตในพรรคเนี่ย เสียงสสเนี่ยมันสูงกว่า แต่มันอะไร70-30อะไรก็ไม่รู้
อาๆใช่ครับ
แต่เขาจะไปเขาก็โหวตไล่ตัวเอง
<laughs> ถ้าอย่างนั้นประชาธิปัตย์เอาไงต่อดีครับอาจารย์ก็จะเหลืออยู่ไม่กี่คนนะฮะเหลือแต่คนเก่าๆแก่ๆนะครับคนเก่าแก่ของพรรคคุณชวนคุณบัญญัติคุณจุรินทร์
ระวังคนแก่ๆที่มีห้องนั่งกันเนี่ยจะถูกปิดห้องโดยไม่รู้ตัว
อ้าว
นะเป็นเจ้าไปสถิตที่อื่นได้แล้ว
อุ๊ย
ควบก้าวไม่ทันโลกอะไรเงี้ย
อ๋องั้นแปลว่า
คนอื่นก็สลายขั้วกันยังมั่นคงตรงนี้อะไร คือ ต้องยอมรับว่า จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยแต่ว่า พรรคคือกลุ่มคน
ครับ
เมื่อเสียงส่วนใหญ่ของกลุ่มคนไปทางไหนเนี่ย
อืม
มันขวางยาก
อืมครับ อืมๆๆๆๆอะอีกหนึ่งคนที่คงต้องถามอาจารย์เหมือนกันก็คือการกลับมาของคุณทักษิณชินวัตรแล้วกลับมาวันเดียวกับการที่ได้คุณเศรษฐาเป็นนายกพอดีแม้ว่าโอเคล่ะฝั่งเพื่อไทยฝั่งคุณทักษิณเองก็ออกมาปฏิเสธกันหมดนะว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่ทุกคนก็พอจะเดาได้ไหมครับอาจารย์ว่ามันเกี่ยวพันกันอยู่กับเรื่องการเมืองครับอาจารย์
ก็ไกลๆก็ว่าอย่างนั้นผมแต่ว่าเพียงแต่ว่า เราไปไกลกว่าเขาอ่ะ คือ
ครับ
ผมเองก็ไปคิดว่าดีลใหญ่ของเขาก็คือการที่ได้กลับบ้าน แลกกับการที่ให้
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งยังอยู่ในอำนาจ
อืมแต่มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยครับอาจารย์มันเพราะอะไรครับ
ก็กลายเป็นว่า มันทานมติมหาชนไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยเอาแค่ขอร่วมรัฐบาลเท่านั้นก็พอ
อืม อืมๆๆๆๆงั้น ถ้าดูจากรูปการณ์ตอนนี้เนี่ยการกลับมาของคุณทักษิณหลังจากนี้มันจะมีอิทธิพลอะไรต่อไหมครับ
คือท่านเป็นคน อยู่ไกลคนก็ไปหาน่ะ อันนี้ที่ตอนนี้มาอยู่ใกล้เนี่ยคน
โรงพยาบาล
ผมว่า นะ ไม่รู้ว่า คนระดับนี้ผมว่า คนนี้แค่กับข้างนอกง่ายขึ้นน่ะ
อา ครับ อืม แล้ว ตอนนี้มีอย่างคุณชูวิทย์อย่างเงี้ยครับอาจารย์คุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แล้วว่าคุณเศรษฐาเนี่ยจะกลายเป็นนายกนอมินีของคุณทักษิณอย่างเงี้ยครับอาจารย์เชื่อไหมครับ
ผมคิดว่ามันอย่างนั้นได้แต่ว่า คนที่ขึ้นมาประสบความสำเร็จในธุรกิจของเขา
ครับ
เป็นคนอยู่แนวหน้าในฐานะนักธุรกิจผู้สำเร็จคนหนึ่ง
อืม
อย่านึกว่า control กันง่ายๆนะ
อ๋อ
ไม่ต้องอื่นไกลแล้ว ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณ คุณอะไรนะคุณ ทักษิณเนี่ย ก็เคยปวดหัวกับสมัครสุนทรเวช
ครับ อืม ครับ
ทั้งที่สมัครนี่ตอนนั้นนะแต่หมดโน้มหมดตัวทางการเมืองแล้ว หมายความว่า
ครับ
กลายเป็นพรรคต่ำสิบไปแล้วนะ
อืม
พอเอามาวางเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ย นะนี่เหมือนกับคุณทักษิณยกพลังให้
ครับ
แกยังนี้ก็พลังกลายเป็นพลังของตัวไปเลย
อ๋อ
คุณทักษิณกลับมาเมืองไทยแกไม่แวะหาเลยเนี่ย
ครับ ครับ
เห็นไหมเพราะนั้นตรงนี้อย่านึกว่าการ
ครับ
control คนระดับคุณเศรษฐาจะทำได้ง่าย
อืมครับครับถ้าอย่างนั้นแล้วอาจารย์ครับณวันนี้เรามีนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้ว ภายใต้รัฐบาลผสม11พรรคการเมือง อาจารย์คิดว่าจะอยู่ครบ4ปีไหมฮะรัฐบาลโดยคุณเศรษฐาทวีสินครับ
ผมว่าอย่างน้อยสุดก็ผ่านปีที่หมายความว่าไปถึงเวลาที่สวหมดอำนาจ
ก็คือปีหนึ่งแน่ๆครับ
ไม่อย่างน้อยก็ต้องผ่านตรงนั้นไปได้
อา ครับ
แล้วยิ่งเป็นนายก
อืมๆ
ยิ่งนับวันเนี่ย อำนาจต่อรองมันเพิ่มขึ้น
ครับ
วันนี้ของคุณเศรษฐากับอำนาจต่อรองเมื่อก่อนมีพระราชโองการเนี่ย
อืม
วันนี้สูงกว่าขึ้นเยอะเลย
อืม ครับ โอเคครับอาจารย์ครับถ้าอย่างงั้นแล้วเดี๋ยว
เอาอย่างนี้คอยดูกันแล้วกัน
อา
คือถ้าคุณคิดว่า
ครับ
ท่านทักษิณจะคอนโทรลขนาดไหนนะ
ครับ
เอาเป็นว่าวันสองวันเนี่ย คุณเศรษฐาไปเยี่ยมคุณทักษิณไหม
<chuckles> ตอนนี้เขายังให้งดเยี่ยมอยู่ครับอาจารย์
ก็ไม่ทราบนะครับคือเปิดให้เยี่ยมเมื่อไหร่ไปเยี่ยมไหม
อาแต่เมื่อวานยัง
มีข่าวว่าไปเยี่ยมไหมแต่คอยดูตอนนี้ท่านนะ
ไม่ไปรับเลยนะครับ เมื่อวานยังไม่ไปรับเลยนะครับ
อะไรนะ
เมื่อวานคุณเศรษฐาไม่ได้ไปรับเลยนะครับ
ก็นั่นสิ เพราะความเป็นตัวเขาก็อยากเป็นนายกในตัวเขาใน
เออ
ภาพที่ให้คนนับถือเขาแบบนั้นนะ
ครับ อืม แล้วอีกสิ่งหนึ่งครับสุดท้ายครับอาจารย์ครับนโยบายที่เพื่อไทยเขาหาเสียงเอาไว้เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเงินดิจิทัล10,000 บาทปรับค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือนปตรีอาจารย์คิดว่าเชื่อมือเพื่อไทยไหมครับว่าจะสามารถทำได้สำเร็จ
ผมเชื่อว่า สิ่งที่เขาต้องพยายามทำให้สำเร็จอันดับแรกเลยนะ
ครับ
ก็คือไอ้เงินหมื่น
อืม ครับ
เพราะคนก็ จำนวนไม่น้อยที่หวังไอ้โครงการนี้นะนโยบายนี้
คนจำ ครับ อืมๆๆๆโอเคครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงอะไร
ครับ ค่อยคุยครับครับ
เรียนเชิญอาจารย์มาคุยกันนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ